สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี แฟนเพจแฟนข่าว นะครับนักข่าวบ้านนอกนะครับ ขณะนี้ นักข่าวบ้านนอกอยู่ที่บริเวณสะพานต่างระดับหนองสาหร่าย รายงานการจราจรถนนมิตรภาพหมายเลขสอง วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับช่วงหมดวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ นะครับขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที ที่นี่นะครับบริเวณถนนมิตรภาพหมายเลขสอง นะครับปริมาณรถขาเข้ากทม นะครับมีประชาชน เดินทางกลับจากภาคอีสานจำนวนมากนะครับ เต็มสี่ช่องจราจรนะครับซึ่งตรงที่จุดที่ผมยืนอยู่นี้บนสะพานต่างระดับหนองสลายทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นขาเข้ากทม นะครับ มีรถยนต์จำนวนสี่ช่องจราจร ส่วนทางด้านขวามือนะครับตำรวจทางหลวงได้เปิดช่องทางพิเศษเพื่อระบายรถนะครับให้วิ่งสวนมากับทางโคราชนะครับทางนู้นเพราะมีความจำเป็นที่จะต้องเปิด ช่องจราจรพิเศษหนึ่งช่องทางนะครับสังเกตดูว่าตรงนี้นะครับฝั่งขวามือนั้นจะมีรถที่วิ่งมาจากกรุงเทพนั้น วิ่งไปโคราชแล้วก็ทางตำรวจทางหลวงได้เปิด ช่องทางพิเศษนะครับให้วิ่งสวนกลับขึ้นไปหนึ่งเลนทางด้านขวามือนะครับก็อาจจะมีชะลอตัวบ้างเนื่องจากว่า เอาขับรถสวนกันก็จะจะงงๆสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้นะครับประชาชนได้เดินทางกลับเนื่องจากหมดวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์แล้วซึ่งคาดว่าในค่ำวันนี้จะมีประชาชนเดินทางจากภาคอีสานกลับสู่กทมและก็จังหวัดอื่นๆนะครับตลอดทั้งคืนนะครับ กรกฤต บัวพิมพ์นักข่าวบ้านนอกรายงานจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ